มาแล้วครับ นาทีระทึก ย้ายช้างซุปตา
เออ
คุณบัวบานครับ คุณอยากช่วยเหรอครับ เต่าเองมามองอะไรเต่า
นี่นะ คุณต้องหมุนตรงนี้นะ
อืม
หมุนแล้วก็ดึงออกนะ
อืม
แล้วก็เก็บไว้
ได้
เดี๋ยวไหม
โอเค ช้างซุปตา เขาจะไปแล้ว เขาไม่ให้พ่อขึ้น อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง <chuckles> เขาดึงโซ่แล้วล่าสุด
เออ
เขาเตรียมวิ่งแล้วเขาจะไม่ให้พ่อเขาขึ้น
เออ เขียนขึ้นขาเลยนะ
เอ้ย ไม่ให้ขึ้นตัวเอง
เออ
สายหน้าเลย
เร็ว
เมื่อกี้ไปมีความปลดโซ่เองเลยนะคะ คิดว่าเสือแบบปล่อยแล้วอะ กะวิ่งเลยเมื่อกี้ <chuckles> ระวังเด้อตัวเอง ให้ขึ้นก็ได้
เอา เยอะ
นอนละ
ไอ้จะน้อยแต่เยอะเองเหรอ
เอายังไง ปล่อยเลยไหมนี่ ปล่อยเลยไหม
ฮะ
ปล่อยเลยไหม จะนั่งไหม
อะไรนะ
ปล่อยเลยไหม จะนั่งไหมนี่
เย็น เยอะเลย
เอาเลยนะ จับบัวดีๆนะ
เดี๋ยวโซ่มันตึง โอ้
อ่ะ แป๊บนึงบัว บัวจะช่วย เอ้ย บัวจะช่วย
บัว
นี่นะคะ บัวก็พยายามจะช่วยเรานะคะ อ่ะ ไป
เก็บเก็บเก็บปลาไว้เก็บปลาไว้มันหาย
นี่ไง
ไม่ใช่ตรงนั้นน่ะมันเป็น
อ๋อ นี่เหรอ อย่าพึ่ง
ใช่
อยู่เฉยๆก่อน อ่ะ ไป ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าเขาดึงแรงเหมือนกัน เห็นแบบ เขาตัวเล็กๆอย่างนี้เขา กับโซ่กับแรงเขามัน มันก็ชากแรงพอสมควร โอ้โห หญิงวิ่งหนีนะครับ โอ้โห หญิงวิ่งหนีนะครับ หญิงตื่นแล้วครับผม โอ้โห หญิงกรีดกราร์ดเลย มาแล้วครับ มากับการเอียงหัว
เออ ไหนมา
ฮะ
เอาเอาเอา เอากล้องวางไว้เอากล้องไว้ก่อน แล้วข้างล่างไว้ เออ เอา
แป๊บนึงนะคะ
พอแล้วพอแล้วเอากล้องก่อน
โอเค โอเค ของโซ่ใช่ไหม เอาบัวเอา
เอา ไม่พอพอพูดเลยพอพูดเลย เดี๋ยวตรงนู้นมันกลม ตรงนู้นมันกลม เออนั่นไหน เออ ไม่ใช่ล็อกล็อกข้างล่างอีกนิดนึงอีกล็อกนึง โอ้ ไม่บัวเตะกล้องเหรอ เอาแค่ใส่พอ โอเค เอานอนลงนอนลง นอนลงนอนลง นอนลงนอนลงเร็ว นอนลงเร็ว นอนลงเร็ว นอนลงนอนลง นอนลง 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 นอนลง
ไม้กระสันก็เป็นแปลกๆนะคะแม่แม่
นอนลง ไอ้ก็นอนลงหัว
<laughs>
นอนลง
ส่งขาว่ะ ให้ส่งขาว่ะ บอบอกอยากให้พ่อลงหล่อๆครับผม <laughs> ลงยังไง มันจะลงยังไงเอา ลงดีๆ
ลงดีลงดี ลงดี
ส่งขาหน่อยลูก
ลงดี ลงดี เออไอ้บัว ไอ้บัว ลงดี
<laughs> บัวขา
ดี
ยกขายกขาลูกยกขา
ดี
โซ่มันตึงหน่อย
ลงเองก็ได้เหรอ
<laughs> ลงเองก็ได้ อะไร ผมงงแล้วมันเล่นกับผมก่อน ผมไม่ให้ลง ผมไม่ให้ลง
เอาแล้วไหนตัวหมุนนะ
ตัวมุนอยู่นี่
ตกมันตีนดีขึ้นเลยเองดิ
ตลกเหมือนกันนะเนี่ย
มันไม่หมุนไปอย่างนี้ช้างมันจะอยู่ไหมเนี่ย
ฮะ
คุณมาดูนะมันจะหมุนยังไง
เออ ขึ้นเองก็ลงเองดีเนาะ
เออ
ถูกไหม ตอนขึ้นก็ไม่ได้ให้ขึ้นเด้ ตอนลงก็เลยไม่ให้ลง เอาฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าฝั่งนี้แสง
เออเออเออ
ไม้กันสั่นเป็นแปลกๆนะ
ก็อยู่ดี โอเคไม่หนีไปไหนนะ ทำไมกินอะไรอีกไหม มีอะไรให้บัวกินอีกไหม
เดี๋ยวบอกว่าอ๋อทำแบบนี้
อืม วันนี้เราไปเดินเล่นกันไหมลูก ฮะ เราไปเดินเล่นกันไหมวันนี้ ไปเปล่า <laughs> ขอเสียงก่อนเร็ว อืมยิ่ง ยิ่งโตยิ่งต้องอันนี้นะครับก็ ไอ้ที่ผมบอกไปอ่ะ ผมก็ไม่ใช่ควานหรอกนะ ไม่มีเวลามา จู้จี้จุกจิกเขาเท่าไหร่ครับบางที ฝึกเข้าไปก็ ก็อารมณ์พ่อนะครับ สงสาร เห็นเขาทำก็เราก็คิดว่าน่ารักน่ารักไป อืม แต่ว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้ดื้อกับผมนะ ไม่ได้ดื้อคือแบบไม่ได้แบบทำใส่หรือว่า จะทำร้ายเรานะครับ ก็แค่ดื้อๆมึนๆตรงดื้อไม่ดื้อวะ อารมณ์แบบเอาเอาแต่ใจ นะฮะแต่ไม่ใช่ว่า เฮ้ยเราเข้าไปแล้วก็วิ่งทำร้ายเราอะนะก็ไม่ใช่นะครับ <chuckles> อยากแค่ตัวฟัง โอเคเอามาให้เราจับก็พอบางทีนะ บางอารมณ์บางอารมณ์ก็ เราพูดอะไรก็ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยฟังอะนะ อืม แต่พอเราแบบ เราแบบถึงเราโกรธหรือว่าเราแบบรู้สึกว่าเราจะเสียงดงเสียงดังเนี่ยเขาจะ เริ่มกลัวเรานะ เริ่มกลัวเรา แล้วถ้าผมเสียงดังหรือว่าผม ไม่เอาไม่เล่นแล้วนะบัวเงี้ย นะ เขาจะเริ่มรู้แล้วว่าเขาแบบเฮ้ย พ่อโกรธแล้วนี่หว่า เราต้อง เจอแน่อะไรอย่างเงี้ยเขาจะกลัวครับเริ่มกลัว ให้จึ๊บจึ๊บ เอาละครับสองตัวนี้ บัว จริงอ่ะจริงดิโอ้โหให้ให้ไปหากูเนาะ ไปหากวนอะ แต่ ไปดมมันเป่าอีกแล้ว ไอ้เมื่อคืนกินน้ำครับไปลองน้ำให้กินแต่ เอฟ ซี ไม่เห็นอะ ให้กินมาคู่หนึ่ง ตัวละคู่ ก็ ดูแลวบัวที่เขา ไม่ค่อยแบบ ทำ ทำแบบ ไม่ค่อยทำใส่นะ ก็จะมีที่ผมพูดไปก็จะมีผม โซ่ หลายการ ไอ้ที่แบบไม่ทำเลยก็มีผม หัว สิงห์ คุณตา นะครับ สี่คน แต่ที่แบบเข้าไปเล่นได้เวลาควานอยู่หรือผมอยู่ก็จะเป็นโซ่ การหลาย สิทธิ์ เอ้ย โซ่การหลายเนี่ยที่สามารถแบบเดินเข้าไปจับ จับแบบเขาไม่วิ่งใส่หรือว่าอะไรนะ อืม แต่ถ้าผมไม่อยู่ก็ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ หรือบางวันอารมณ์ไม่ดีนะครับ โซ่เข้าไปก็ฟึดฟัดฟึดฟัดใส่อยู่ แต่เราก็ดูอยู่นะครับ แต่ถ้าที่เข้าไม่ได้เลยนี่คือลุงสมพรนะ ปีดอย่างนี้นะ ไอ้ปออย่างนี้นะ ไอ้เดียอย่างนี้นะครับ ควาน หรือเคอรี่นะครับ ใครก็ตามที่นอกเหนือจากนี้คือปะทะหมดนะครับ ปะทะหมด <chuckles> นะมันก็เป็นความรู้สึกแบบแปลกๆนะ คือเขาก็รู้นะว่าใครเป็นใครนะครับ รู้ว่า เออ คนไหนเขาไม่ชอบ ไม่ชอบคือ คือถ้า ถ้าในควานช้างคือยังไม่ได้ปะทะกันนะ ยังไม่ยอม สมมติว่าควานใหม่มาอย่างงี้นะ ไม่ยอมควานใหม่ครับ อ่า ตอนแต่ก่อนก็ไม่ยอมหัวนะ พอได้จับได้ฝึกกันนี่ก็ยอม พอยอมแล้วก็ยอมนะ แต่ก่อนเดียก็จับได้นะครับ ทำใส่เดียไง กระโดดใส่ สิงห์ก็เลยบอกว่า เดียไปจับซิ สิงห์ก็อยู่ห่างๆ สิงห์ก็ยืนดูเนี่ย เดียก็จับ อืม เดี๋ยวเขาฉันจะกอดให้ดู อืม นี่โซ่ โซ่เราเข้าไปจับดิ จับข้างหลังแล้วจับข้างหน้า <chuckles> นะครับ อย่างเงี้ยเขาเข้าไปจับได้นะ ใช่ไหม โซ่ อืม เนี่ย อืม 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 แต่ถ้าให้ป๋อ ให้ป๋อ เอ้ย นี่จะมาจับเห็นไหม เตะแล้ว เตะแล้ว ไม่ให้จับแล้ว แต่พอถ้าเป็นป๋อหรือปีนหรือครูสมพรนะครับ ยังไม่ได้เข้าไปครับ กระเด็นออกมาแล้ว แต่นะเด็กกี้มีแบบขัดขืนด้วยนะ ไม่ค่อยอยากให้จับ แต่ถ้าเป็นผมเขาไปจับก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ไม่มีแบบ ขัดขืนหรือว่าอะไรแบบ แบบอา อากับเป็นปฏิกิริยาที่แบบอย่ามาจับฉัน หรือความคิดที่จะทำอะนะ ก็นิ่งๆ แล้วก็มีระดับนะ เรียกว่า ระดับ วี ไอ พี เยอะ ระดับ ธรรมดา เข้าใกล้ได้แต่อย่ามา อย่ามายุ่งกับฉันบ่อย เออ ระดับเข้าใกล้ไม่ได้เลย ดูเห็นไหม อย่าไม่กวาดใกล้ๆนะ นี่ ไล่เขาดู ไล่เขาก่อน อืม แล้วเข้าไปกระเด็นไหมก็บอกไม่ถูกนะครับ แต่ก็ดูหลายๆวิดีโอก็น่าจะรู้ ฉลาดนะครับ เขามีความคิดเหมือนกันนะครับว่า เออ เขาอยู่กับผมก็ไปกลัวใครอะ อยู่กับควานกันนิ่งๆ อืม อืม ฮะ ไม่วิ่งไปชนเสา ชนไอ้ปีดเฉยๆ ชนใส่ปีด นี่ก็หุ เอ่อ ควานป่อนะครับ รับหน้าที่ในการทำความสะอาด แทนควานหัว ลูกพี่เขานะ เป็นพี่น้องกันเอามา ไอ้ชื่นก็ผมก็จับได้นะครับ แต่รู้สึกหลังๆไม่ค่อยได้จับเดี๋ยววันนั้นจะทำใส่ผมนะ ชื่นอะ ไอ้โดผมก็จับได้นะ ต้อง พอจับออกไปข้างนอกนั้น น่า น่าจะวิ่ง อืม แม่พูนจับได้ครับ ไพบูลย์จับได้ แม่เพิ่มนี่ <laughs> ไม่เคยจับเลยครับ บัวก็จับได้นะครับ ถ้าจับ ถ้าจับจริงๆก็จับได้นะ จับเดินเลยอย่างเงี้ย แต่ไม่อยากทะเลาะกันนะ ไม่อยากทะเลาะกับบัว มีอะไรให้บัวกินอีกไหม เออ พอดีผมมีข่าวจะมาบอกนะครับ ในคลิปต่อไปฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ เจมี่เข้าไปกระเด็นละ